สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่สาวิทย์แก้วหวานนะคะ ก็คุ้นหน้าคุ้นตา แต่ว่าวันนี้มากันในฐานะหัวหน้าพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย
ครับผม
เป็นไงบ้างคะการเลือกตั้งครั้งนี้ส่งผู้สมัครยังไงบ้างคะ
ก็ส่งแบบบัญชีรายชื่อก็8คนด้วยกันส่งเขตก็2จังหวัดก็มีจังหวัดชลบุรีเขต6 แล้วก็เขต7แล้วก็ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเขต2ส่งแค่3เขตเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ ค่ะ 3เขต
ครับเพราะว่า
โห
มันก็ ในช่วงสถานการณ์ขณะนี้ก็คงเป็นเรื่องที่ยากลำบากพอสมควรด้วยสถานการณ์ทางการเมือง
อืม ค่ะ
ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับเราก็คงจะไป สู้รบปรบมือกับ กลุ่มพรรคขนาดใหญ่เนี่ยก็คงยากลำบากแต่ว่าก็ต้อง
อืม
ยืนหยัดในฐานะที่เป็นพรรคของชนชั้นผู้ยากไร้
อืม
ครับ
ค่ะแต่ว่าเขตที่ส่งเนี่ยเมื่อกี้ไงคะชลบุรีกับนครศรีธรรมราชก็หินทั้งนั้นเลยนะคะเขตแข็งเลยนะ
ก็เป็นพื้นที่ถ้าเป็นพื้นที่ของพี่น้องคนงานเพราะว่าพรรคก็มันเติบโตมาจากตั้งขึ้นมาจาก
ค่ะ อืม
ฉันทามติของพี่น้องกระบวนการของสหภาพแรงงานแล้วก็ในส่วนของพี่น้องเกษตรกรกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหลาย
ค่ะ อืม
ดังนั้นก็เลยเจาะไปที่เป้าหมาย
ค่ะ
นะฮะเราคงจะกระจายไปทั่วคงไม่ไหวนะครับ
ค่ะ แต่ว่าแน่นอนในบัญชีรายชื่อพี่สาวิทย์อันดับหนึ่งเลยไหมคะ
อันดับหนึ่งครับ
ค่ะแล้วก็กี่คนนะคะเมื่อสักครู่
ก็ทั้งหมด8คนด้วยกัน
อาค่ะ
มีผมมีคุณเนรนุชมีคุณเสน่ห์มีคุณ
ค่ะ
เวนิสคุณไพฑูรย์บางหลงนะครับก็
ค่ะ
7-8 คนเลย8 คนด้วยกันครับ
ค่ะ ดังนั้นจริงๆเราไม่ได้ส่งผู้สมัครเยอะแต่เราหวังคะแนนที่จะทำให้เราได้มีโอกาสได้สสซึ่งถ้าพูดกันตามความเป็นไปได้สสบัญชีรายชื่อ
ครับ
จะมีโอกาสไหมคะ
คือทุกครั้งที่ลงก็คาดหวังตลอดว่าจะได้เพราะว่าสิ่งที่ต้องการคือว่าเวลาสู้คือเราสู้บนท้องถนนมายาวนานมากแต่ท้ายสุดยิ่งสู้ไปพี่น้องก็ทุกข์ยากมากยิ่งขึ้นดังนั้นก็สิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่คำตอบสำหรับพี่น้องประชาชน
ค่ะ อืมๆ อืม ค่ะ
ดังนั้นท้ายที่สุดเราก็ปรับเปลี่ยนในแนวทางใหม่คือด้านกระบวนก็ว่ากันไปนะครับจัดกระบวนทัพปรับกระบวนยุทธใหม่คือสู้ 2แนวทางด้านกระบวนเราก็สู้กันไป
ค่ะ อืม อืม
ไม่มีสสในสภาเราก็ ว่ากันด้วยกระบวนการทางสังคมกระบวนการภาคประชาชนกระบวนการแรงงานไปแต่ถ้ามีโอกาสเข้าไปในสภาเราก็จะได้มีโอกาสเอาปัญหาของพี่น้องความทุกข์ความยากของพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่พี่น้องผู้ใช้แรงงานเข้าไปพูดให้สังคมได้รับรู้ได้เข้าใจว่าแท้จริงเนี่ยปัญหาของประเทศมันอยู่ที่จุดไหน
ค่ะ
ทำไมยิ่งเลือกไปเรายิ่งยากจนลงไปเรื่อยๆดังนั้นจึงแสดงว่าการแก้ปัญหานี่มันไม่ถูกทิศถูกที่แล้ว
อืม อืม ค่ะ
นะครับดังนั้น
ดังนั้นการที่แบบเราที่เป็นตัวแทนของพี่น้องแรงงานเนี่ยไปฝากความหวังแบบพวกพรรคการเมืองนักการเมืองแบบเดิมๆไม่ได้แล้วเราถึงต้องมาเสนอตัวที่เข้าไปทำหน้าที่เนี้ยแทนพี่น้องของเราด้วยตัวเอง
ใช่ครับเพราะว่าหลายเรื่องอ่ะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องผู้ใช้แรงงานวันนี้ก็อย่างที่เรียนคือเรื่องของการจ้างงานระยะสั้นไม่มั่นคงพวกแพลตฟอร์มไรเดอร์ทั้งหลายเนี่ยเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอยู่ทุกวัน
ค่ะ อืม อืม
นะครับแล้วก็พี่น้องเกษตรกรที่เป็นหนี้เป็นสินล้นพ้นตัวในขณะนี้ลูกหลานของเราที่เรียนก็ต้องกู้หนี้ยืมสินเรียนจบออกมาไม่มีงานทำเป็นหนี้เพื่อสินคือมันเป็น
อืม
บ่วงโซ่ที่มัน มัดพันธนาการของพี่น้องประชาชนจนไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากภาวะความทุกข์ยากเหล่านี้ได้หนี้สินเหล่านี้ได้
อืม
นะครับมันจึงกลายเป็นเหยื่อของนักการเมืองที่เขาฉกฉวยโอกาสในการที่จะอาศัยหากินกับความจนของพี่น้องประชาชนแล้วก็หยิบยื่น
อืม
บางสิ่งอย่างบางอย่างไปให้เขา
ค่ะ
ซึ่งบางครั้งเขาก็อาจจะ ไม่มีทางเลือกนะครับได้บ้างเล็กๆน้อยๆก็ว่ากันไปนะครับอันนี้เราไม่ได้กล่าวหาพรรคไหนแต่ว่าสิ่งที่เราลงไปพื้นที่เนี่ยเสียงสะท้อนเหล่านี้
อืม อืม อืมอืม อืม
มันสะท้อนออกมาซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่ากังวลว่าทิศทางบ้านเมือง
ค่ะ
จะไปแบบไหนอะไรยังไง
ค่ะแต่จริงๆเมื่อช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมามันก็มีพรรคการเมืองที่มีเอาตัวแทนปีกแรงงานเข้าไปทำแต่เราเองเรามองว่ามันสุดท้ายมันเห็นหรือมันมีแรงกระเพื่อมหรือขับเคลื่อนอะไรได้แค่ไหนคะจากมุมมองที่เราเห็น
ครับ คือปัญหาทั้งหมดในวันนี้ปัญหาประเทศไทยเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง
ค่ะ
แรงงานก็เหมือนกันเรามีประชากร65
อืม
ล้านคนเป็นพี่น้องผู้ใช้แรงงานประมาณ40 ล้านคนในขณะนี้
อืม
คือถ้าประเทศชาติมันแก้ปัญหาคนส่วนใหญ่ไม่ได้มันแก้ปัญหาประเทศไม่ได้
อืม
ดังนั้นวันนี้มันก็ได้แก้แค่เพียงตัดแปะในการแก้เล็กๆน้อยๆแต่ปัญหาเราต้องวิเคราะห์ว่าท้ายสุดวันนี้พี่น้องผู้ใช้แรงงานที่ยังคงยากจนเกษตรกรยากจนนี่เป็นปัญหาเพราะอะไร นะครับดังนั้นอันนั้นในการที่ไปอยู่ภายใต้กระบวนการระบบที่มันไม่ใช่มีอำนาจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ยอยู่ภายใต้โครงครอบอะไรก็แล้วแต่การจะพูดการจะนำเสนออะไรต่างๆมันเป็นยากลำบาก
อืม อืม อืม
นะครับซึ่งอันเนี้ยเราก็เห็นภาพเหล่านี้นะครับซึ่งเราก็คิดว่าตัดสินใจบนจุดยืนของเรา นะบนจุดยืนเราอุดมการณ์ของเราได้ไม่ได้ไม่รู้
อืม
นะแต่ผมคิดว่าเราทำในสิ่งที่เราควรที่จะทำแล้วก็เป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนเพราะว่านโยบายพรรคของสังคมประชาธิปไตยไทยนี่เขียนขึ้นมาจากปัญหาความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนทั้งสิ้น
อืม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 
นะ 30-40 ปีเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์เหล่านี้เราเห็นว่า
ค่ะ
มันทำได้จริงเช่นเรื่องประกันสังคมอย่างนี้มันก็สามารถเช่นบำนาญชราภาพที่ถกเถียงกันอยู่ในขณะนี้
อืม อืม
ทำไมเราปล่อยให้พี่น้องประชาชนต้องไปถกเถียงไปโต้เถียงไปทะเลาะกันรัฐกลายเป็นลอยตัวไปเลยอะไรเหล่านี้เป็นต้น
อืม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 
นะครับไอ้นี่ที่เราเห็นแม้แต่ค่าจ้างเนี่ย
อืม
เราก็เห็นมีราคาสินค้าขึ้นพรวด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 แต่ค่าแรงมันตามไม่ทัน
อืมอืม
ในขณะนี้ โฆษณาว่าจะได้เท่าโน้นเท่านี้สารพัดท้ายสุดก็ไม่ได้ทำโกหกหลอกลวงพี่น้องประชาชนไปเรื่อยๆดังนั้นสิ่งที่พรรคสังคมประชาธิปไตยต้องการที่จะเห็น
อืม อืม อืม
ในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ชูนโยบาย
อืม
ก็คือหนึ่งก็คือหยุดคอร์รัปชัน
ค่ะ
สร้างสวัสดิการทั่วหน้าแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ
อืม
และโดยเฉพาะเรื่องทุจริตเรื่องสแกมเมอร์ทั้งหลายอันนี้สำคัญ
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็จริงๆเราก็ถือว่าเราคือตัวแทนของพี่น้องผู้ใช้แรงงานผู้ยากไร้
ก็คือก็เรารู้จักกันบนถนนนักสู้เนี่ยก็หลายกิจกรรมด้วยกันกระบวนการภาคประชาชนเคลื่อนไหวเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องที่ดิน
อืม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 
เรื่องเขื่อนอะไรสารพัดนะครับแล้วก็ในกระบวนการแรงงานเนี่ยก็เคลื่อนเลยตลอดเนี่ย
ค่ะ
ก็มีกระดงกระเดียอะไรติดตัวเยอะแยะมากสู้แต่เราก็ยังยืนหยัดว่า คือผมมองอย่างนี้ก็คือว่าวันนี้สังคมไทยที่เป็นปัญหานี่คือเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางสังคมให้ดีขึ้นคือผมมีความเชื่อโดยส่วนตัวว่าถ้าสังคมดีชีวิตเราดี
อืม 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 ค่ะ
ถ้าสังคมเลวชีวิตเราดีไม่ได้
ค่ะ
ดังนั้นวิธีการวันนี้คือสังคมคือคนส่วนใหญ่มันทุกข์ยากมันเดือดร้อน
อืม
ดังนั้นถ้าเราไม่แก้ปัญหาที่ คนส่วนใหญ่เนี่ยมันแก้ประเทศชาติไม่ได้เอาเงินไปไล่แจกเพียงละนิดละน้อยระยะสั้นเนี่ยมันแก้ปัญหาไม่ได้มันต้องแก้ถึงฐานรากโครงสร้างของมันปัญหาหนี้สินเกษตรกรปัญหาความทุกข์ยากความไม่มั่นคงในการทำงานคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนเหล่านี้เป็นรากใหญ่ที่เราต้องแก้ในเชิงโครงสร้างของมัน
อืม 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 ค่ะดังนั้นก็คือว่าในเราก็มั่นใจในเรื่องของนโยบาย
ครับ
นะทีนี้เรื่องของ ผลคะแนนการเลือกตั้งนะคะโอ้โฮรอบนี้ก็หนักนะจะสู้กับพรรคใหญ่ที่เขาลงทรัพยากรกันอย่างที่เราทราบนะ
ครับ
มันจะทำให้เราได้พอจะมีโอกาสในการที่จะขอคะแนนเสียงจากประชาชนได้ขนาดไหนคะ
คือผมคิดว่ามันมีเสียงสะท้อนหลายที่นะเช่นการเลือกตั้งที่สงขลาล่าสุดที่ผ่านมานะฮะโหวตโนกันเป็นทิวแถวเลยอันนี้ผมคิดว่าประชาชนตื่นตัวเรื่องการเมืองดังนั้นผมคิดว่าปัจจัยในการชี้นำในเรื่องของการได้อำนาจมาผมว่าเรื่องนี้ผมคิดว่าประชาชนต้องปฏิเสธในสิ่งเหล่านี้
อืม อืม อืมอืม อืม อืม
ดังนั้นเราต้องทำให้การเมืองที่มันใสสะอาดดังนั้นพรรคสังคมประชาธิปไตยซึ่งยืนยันเลยว่าเราไม่มีสตุ้งสตังอะไรมีแต่อุดมการณ์ความคิดความเชื่อ
ค่ะ
แล้วก็หวังว่าเราจะทำหน้าที่ให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งเราทำมาแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งทำมา
อืม
30-40 ปีแล้วเนี่ยทั้งหมดที่ยืนอยู่ในกระบวนการแรงงานเดินกระบวนชุมนุมประท้วงมาโดยตลอด
ค่ะ ค่ะเห็นกันมา20กว่าปีแล้ว
เพื่ออะไรเพื่อต้องการให้เกิดความเป็นธรรมในสังคมเท่านั้นเองเราไม่ต้องการความร่ำรวยอะไรมากมายแต่ว่าเราต้องการให้คนส่วนใหญ่มีที่อยู่มีที่ยืนในสังคมนี่คือเจตนารมณ์นี่คือเหตุผลที่ยืนมา
ค่ะ ค่ะ อืม
แม้ว่า เราจะไม่ได้สสในสภาเราก็ต้องทำหน้าที่นั้นต่อไปแต่หากว่าพี่น้องเลือกเราก็ไปเพียงหนึ่งเสียงเนี่ยผมก็สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมได้
อืมค่ะจริงๆก็เหมือนอย่างที่ผลไอ้ feedback ของผลเลือกนายกอบตใช่ไหมคะมันแบบมีโหวต
ครับ นะครับ
No จริงๆแล้วหลายคนถ้าเรารู้สึกว่ามันเห็นหน้าค่าตาอยู่แล้วอะว่าถ้าเลือกพรรคเนี้ยจะได้รัฐมนตรีหน้าตาแบบไหนอะถ้ารู้ว่าถ้าเลือกขั้วเนี้ยรัฐมนตรีแรงงานเอาพี่ก็ แทบจะคาดเดาได้เลยว่าเป็นใครถ้าอย่างงี้ไปพี่น้องประชาชนเนี่ยจะสามารถที่จะแบบเฮ้ยแสดงพลังจากการเลือกตั้งครั้งนี้ได้ไหมว่าเนี่ยเราต้องไปแสดงไม่ถ้าเราไม่ต้องการรัฐมนตรี หน้าตาแบบนี้ หรืออย่างเงี้ยเราต้องเปลี่ยนอะ
คือผมคิดว่าวันนี้มันประเมินได้นะโดยภาพของการเมืองปัจจุบันว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลใครจะเป็นรัฐมนตรีทีนี้คำถามที่เกิดขึ้นก็คือว่าแล้วไอ้สิ่งที่เขาทำมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันทำได้จริงหรือเปล่าหรือแค่นโยบายเพ้อเพ้อฝันฝันหลอกลวงพี่น้องผู้ใช้แรงงานพี่น้องประชาชนไปดังนั้นเป็นจุดนี้ที่พี่น้องจะต้องตัดสินใจดังนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้จึงเป็นเรื่องจุดเปลี่ยน
อา ค่ะ ใช่ อืม อา อืม อืม
ของประเทศที่สำคัญดังนั้นก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนและอยากจะฝากพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย
ค่ะ เบอร์อะไรคะเบอร์อะไรคะฝากเลย
เบอร์ 19นะครับ
อ่า
ลองเลือกจน
ได้ฝากเลยฝากเลยค่ะ
ก็ลอง ฝากพี่นานะพรรคสังคมประชาธิปไตยไทยซึ่งเป็นพรรคของชนชั้นผู้ยากไร้นะครับเป็นตัวแทนของเกษตรกรชาวนาชาวไร่ผู้ใช้แรงงานเข้าไปในสภาพลังเสียงของท่านเนี่ยเพียงหนึ่งเสียงก็สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมได้อย่าลืมนะครับพรรคสังคมประชาธิปไตยไทยให้โอกาสเราเบอร์ 19เข้าสภาผมเชื่อแน่ว่า เพียงหนึ่งเสียงของท่าน เราเข้าสภาก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมได้เรามีกระบวนการที่หนุนหลังนะคือกระบวนการแรงงานกระบวนการคนทุกข์หนุนหลังแล้วก็ถ้าเรามีโอกาสเข้าในสภาปัญหาของพี่น้องก็จะได้ถูกถ่ายทอดและจะได้มีการแก้ไขต่อไปในอนาคตข้างหน้าเบอร์19อย่าลืมนะครับ
ค่ะก็นี่นะคะพรรคสังคมประชาธิปไตยไทยคุณสาวิทย์แก้วหวานหัวหน้าพรรคขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ